กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับช่อง play 369 before วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกมใน Minecraft ซีรีส์ Minecraft Hard Survivor level นะครับ ก็วันนี้กลับมาอยู่กันใน EP ที่ 17 นะครับ 17 ใช่ ก็หลังจาก part ที่แล้วที่เราไปบุกตะลุย Nether เพื่อไปหาลูกน้องโฮนะครับ จะเอามาเลี้ยงก็ภารกิจล้มเหลวนะครับ part นี้เราก็คงจะไม่ไปที่นั่นนะครับ Nether มันโหดร้ายมาก จริงๆ วันนี้ผมว่าจะชิวๆหน่อยคือ กะว่าเดี๋ยวจะไปสำรวจหรือไม่เดี๋ยวก็สร้างบ้านเนี่ยแหละ ใช่นะครับ มันไม่มีอะไรที่จะทำดีเลย หรือว่าจะออกไปสำรวจฝั่งนู้น เอาไหมล่ะ เออ ใช่ ไปสำรวจฝั่งนู้นดีไหม ก็น่าสนใจ ครั้งที่แล้วเราไปสำรวจฝั่งภูเขาหิมะกันแล้ว เดี๋ยวเราจะไปสำรวจฝั่งนู้นกันบ้างนะครับ ถ้างั้นก็เอาดาบมา ดาบ pickaxe โอ้ ได้เหล็กแล้ว โอเค เก็บเหล็ก เก็บเหล็กก่อนนะครับ หิน come on ดาบ แค่นั้นพอ pickaxe มา แค่นี้พอ แล้วก็เอา stick มา ไม้มา10อันก็แล้วกัน ถ้าเหลือเดี๋ยวก็เก็บนะครับ เอาทอดมาอีก โอเค stick หมดละ ก็เก็บไม้ไปนะครับ เก็บถ่าน และเราก็จะพักผ่อนนอน เฮ้ย หวัดดีโอวี่ หวัดดีค่ะ หนูไม่ได้คุยกับคุณเลยนะคะ ก็นั่นสิโอวี่ part ที่แล้วไป Nether ก็ล้มเหลว เดี๋ยวต้องไปหาข้อมูลอะไรก่อน จะได้ไปถูกและจะได้หาได้ถูกนะ หนูก็คิดว่างั้นแหละ ทำไมคุณไม่ไปหาข้อมูลก่อนที่จะไปหาล่ะ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ โอ้ย โอเค เดี๋ยวฉันไปสำรวจฝั่งนู้นก่อนนะคะ โอเคค่ะ เดินทางปลอดภัยนะคะ เราก็ทำคุกกี้มาเหมือนเดิมนะ หวัดดีเจ้าไผ่ หวัดดี แต่ข่าวว่าคุณไปเนเธอร์แล้วคุณก็แพ้มาไม่ใช่เหรอ ใช่ แพ้อย่างราบคาบเลยแหละ ก็ไม่เข้าใจว่าจะไปทำไม รู้ว่าไม่ไหวก็ยังจะไป ก็อยากจะได้เจ้าฮูมาเลี้ยงนี่ คุณก็มีผมเลี้ยงอยู่ทั้งตัว และอีกทุกคนนะ เอาเป็นว่านะ นายอยู่บ้านกับโอวี่ไป ส่วนฉันเดี๋ยวจะไปสำรวจแล้ว ไม่ค่อยอยากจะฟังที่เจ้าไผ่พูดเลย เหมือนโดนซ้ำเติมยังไงก็ไม่รู้ โอเค ถึงเวลาสำรวจละ เราไม่เคยไปสำรวจฝั่งนั้น เราก็จะไปครั้งเนี้ยแหละนะครับ Go to next station เดินเตะเตะ next station เดินเตะเตะม้าสีขาวอย่างนั้นเหรอ จะว่าไปเรายังไม่ได้จับม้าเลยนะครับ ตั้งแต่ part 1ยัน part ที่17เนี่ย ดินแดนดูกว้างใหญ่มาก เดินไป น่าจะเป็นแต่ป่ามั้งดินแดนเนี่ย ดูทรงแล้ว ผมว่านะ เอาเป็นว่าเราทำจุดเสาแบบนี้ดีกว่า จะได้ไม่ต้องเปลืองมากนะครับ แถวละแวกบ้านนี่หิมะมันเยอะนะเนี่ย เข้าสู่ดินแดนนี้ก็หิมะอีกแล้วเนี่ย โอ้โห ช่างจะเยอะแยะซะเหลือเกิน แล้วจะว่าไปท่านผู้ชมเป็นไงบ้างช่วงนี้ สารทุกข์สุขดิบก็ไม่ได้ถามกันนานมากแล้ว สบายดีไหมครับ ช่วงนี้ก็ข่าวการเมืองก็อย่างที่ท่านผู้ชมรู้ๆกันอยู่นะครับ ว่ามันเป็นเช่นไร เดี๋ยวผมขอแวะดูข้างบนก่อนว่าเส้นนั้นมันคือเส้นอะไร ไม่ใช่เส้นก๋วยเตี๋ยวนะ ดูเหมือนจะไม่มีอะไรนะ ฝั่งนั้น แล้วก็เดินไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อเจอไบโอมที่มันอยู่ใกล้ๆบ้านเรา เราก็จะได้ เรียกไงอะ จะได้แบบว่าเจอ jungle หรือเจออะไรอย่างเงี้ยครับ พวกทะเลทรายเราจะได้ไปถูกกันนะครับ แต่ตอนนี้คือเรายังไม่เจอไง ตั้งแต่ part 1ยัน part เนี้ยก็ยังไม่ได้เจอสักที รู้สึกตรงนี้จะเป็นป่าไม้ขาวนะครับ ไบโอมไม้ขาว ถ้าหินหมดเราก็แค่ปักไฟครับ เพื่อเป็นการนำทางว่า ทางตรงนี้คือจุดที่เราเดินมาเป็นไกด์นะครับ กว้างนะเนี่ย ไบโอมเนี่ย สังเกตไบโอมเนี่ยจะกว้างมากเป็นพิเศษ ไบโอมไม้ขาวเนี่ย นั้นเวลาเราจะข้ามไปฝั่งนู้นเราก็ต้องว่ายน้ำไป นั่นเหรอ โอ้ย นั้นเราก็เดินเลาะไป ทุบต้นไม้กันนะครับ มันไม่น่าจะมีอะไรอะเราก็เดินสำรวจเตะๆไปเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชม มันน่าจะไม่ได้ตื่นเต้นนะครับ ผมมีซีรีส์ใหม่อยู่ที่จะทำ แล้วก็ซีรีส์นั้นแหละที่ผมบอกท่านผู้ชมไว้ Final Fantasy แบบเป็นตัวเกม demo นะ นั่นแหละผมกะจะทำอยู่ เอ๊ะ นั่นใช่ป่า jungle ป่ะหรือป่าธรรมดา ไม่รู้นะครับ เราต้องดู ต้องไปดูสำรวจกันนะครับ วางไปเรื่อยๆ นี่มันตอนเช้ายังจะเล่นเสียงแบบนี้อีกเหรอ น่าจะเป็นป่าธรรมดา ไม่น่าจะใช่ป่าแบบไอ้นั่นนะครับ ใช่ ป่าธรรมดาเนี่ยแหละ ลองเดินตรงไปดูเรื่อยๆ ดีกว่า ชิบชิบ อ่ะ ลง แสดงแถวนี้มีถ้ำอยู่นะครับ สิ่งแมงมุมสไปเดอร์แมนไต่แตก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  มันน่าจะเป็นแบบว่าไบโอมไอ้นี่นะครับ ต้องปักไฟไว้แล้ว ถ้าข้ามดินแดนแบบนี้ ต้องปัก ชูดูสิ มืดไป อย่าลืมนะครับ คือเราต้องกลับบ้านก่อนถึงคืนที่2 รีบที่สุดครับ คือแฟนทอมมันจะเกิดนะครับ อันตรายมาก ลูกวัว สวัสดีเจ้าหนู สวัสดีครับผม เดินตรงไป เป็นทะเลนะครับ คิดไว้แล้วไม่มีผิดว่ามันจะต้องเป็นทะเลแน่นอน เพราะว่ามันไอ้นี่นะครับ แล้วก็ปักไฟไว้เผื่อเราหลงมาเส้นนี้เราก็จะได้รู้ว่าจุดเนี้ยมันเป็นทางกลับไปบ้านได้แต่อ้อมไกลแค่นั้นแหละ <laughs> ไม่น่าจะมีอะไรละมั้งเนี่ย งั้นเดี๋ยวไป ข้ามไป ไปดูฝั่งนู้นก็แล้วกัน ทะเลทรายนี่ก็ช่างหายากเย็นซะเหลือเกิน มันต้นไม้ใช่ไหมนะ หรืออะไรนะ ไม่รู้ว่าเรากำลังเดินอ้อมอยู่หรือยังไงนะครับ มันค่อนข้างที่จะเปลี่ยนไปเยอะ มันเลยทำให้หาไบโอมแต่ละไบโอมยากขึ้นกว่าเดิมนะครับ อย่างเช่นตอนนี้เราก็เจอพวกไบโอมเดิมๆนะครับ ก็คือป่าไม้ขาว แล้วก็ป่าไม้ธรรมดานะครับ แต่อยากเจอป่าชื้นนะ ป่าชื้นนี่ก็น่าจะมีของอะไรอยู่บ้าง นั่นเป็นป่านั่นแหละ เริ่มเป็นป่านั่นแหละ ไม้ดำ ไม้ดำ ไม่ใช่ไม้ดำ ไอเหมือนเป็นไม้ jungle น่ะ ผมไม่แน่ใจ แต่มีต้นเห็ดอยู่นะ สนใจอยู่ ลองเดินข้ามไปดูสิ นี่ไง อันนี้จะเป็นดงไอ้นั่นแหละครับ เริ่มค้นพบอะไรแปลกๆขึ้นใหม่อีกแล้ว มีอะไรบ้างไหม แถวนี้ เอ๊ะมันคล้ายกับจุดที่เราพายเรือตอนนั้นเลยนะ จริงๆ แต่มันไม่ใช่ไง นั้นขึ้นเขาไหมล่ะ เอาเฮ้ย พี่บี้ พี่บี้ เสียงพี่บี้กับพี่ตั้นคำควร ถ้าเราหลงเราไอ้นั่นก็ไม่เท่าไหร่นะครับ พี่บี้อย่า พี่บี้อย่า อย่าพี่บี้ผมขอร้อง พักหน่อยพักหน่อย นี่ไง เดินบนต้นไม้สบายเลย พี่บี้นี่เยอะมากเลยเนี่ย จะมืดละ โอ้ยเนาะ ขุด นี่ไงพี่บี้ โอ้โห พี่บี้ทำอะไรกันอะ เปล่าไม่มีอะไรน้อง ไม่มีอะไรน้อง อย่า อย่า อย่าไปยุ่งกับพี่ อย่าไปยุ่งกับพี่น้อง โอ้โห พี่ ทำอะไรกันก็นะ มันการแจ้ง เป็น part ที่น่าจะน่าเบื่อดูทรงแล้ว <laughs> โอ้ ปักไป คือผมจะไต่ขึ้นไปบนเขานะ เพื่อดูว่าในละแวกนี้มันจะมีอะไรบ้างนะครับ จุดสูงสุดมันจะบอกเราได้นะครับ แต่ก็ค่อนข้างที่จะอันตรายนี่ไงว่ามาแล้ว ผมเห็นพี่บี้อยู่ ชุดเกราะทองเลย จะหลบช็อตให้ด้วยเว้ย ขอบคุณพี่ มืดตื่อเลย ทีนี้ โอ้ พี่ตั้นก็มาแล้ว พี่ตั้นก็มา พี่ตั้น ใจเย็น โอ้ยเนาะ อันตรายจริงๆเลย ขอวางท็อตกันนะครับ โอเคงั้นก็ต้องสำรวจแบบนี้ไป โอ้ค่อนข้างที่จะแหลก ไม่รู้นะครับว่าหลังๆมันเป็นอะไรมันแหลกๆหน่วงๆมากจริงๆ ถ้าเราสำรวจวันนี้ยังไงก็ปลอดภัยครับเพราะว่า มันเดินสบาย นอกจากเราเผลอตกไปก็เรียบร้อยครับ ไม่รอด เป็นป่าที่ดูแล้วไม่น่าจะมีอะไรมาก ลูกซอมบี้สินะ เราไม่สามารถวางท็อตแบบนี้ได้แต่ก่อนมันวางได้ไม่ใช่เหรอ สงสัยเขาน่าจะปรับใหม่ให้มันวางไม่ได้แล้วนะครับ ทางนู้นก็ทะเลละไม่มีอะไรละ นอกจากเราต้องพายเรือไปนู่นเลยนะครับอาจจะมีอะไร มันไม่มีอะไรแล้วอะท่านผู้ชม ตรงไปเรื่อยๆมันก็เป็นเหมือนป่าอะไรสักอย่างหนึ่ง ลองดูไหมตรงไปก่อน ไม่เสียหายอะไรถ้าเราตรงไปเรื่อยๆนะครับ ท็อตหมดละตอนนี้ เราทำท็อตมาน้อย ก็เป็นป่าเดิมนะครับไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติม วางบล็อกดินไว้ โหมด hard มันยากเงี้ยแหละครับเวลาเราจะทำอะไรมันลำบาก ยิ่งเล่นคนเดียวนี่ยิ่งลำบากเลยครับ โดนอะไรสะกิดนิดเดียวนี่ก็ จะ ร้องไห้ครับ <laughs> มันก็เป็นป่าเดิมๆนะ มันก็กลับนะครับแต่ตอนเนี้ยน่าจะยากแล้วล่ะการกลับเพราะว่าแต่ละทางเราไม่ได้วางคอส เราวางเป็นหินไว้ไงก็ยากแล้วแหละทีเนี้ย เหมือนทดสอบว่าจำทางได้ไหม <laughs> อาจจะ นะครับ ตึ๊ก ปีนขึ้นตรงนี้ไป สไปเดอร์แมน สไปเดอร์แมน โอเค เดินกลับบ้าน ที่แสนไกล กระโดดไป ชึบไม่ถึงเว้ย ถ้ามีท็อตจะง่าย เราก็ตามแสงไปเรื่อยๆ แต่พอจุดที่มันไม่มีท็อตเนี่ยสิ นะครับ แมงมุมก็มา ถ้าเกิดน้องเขียวมาเกิดข้างบนนี้เนี่ย ไม่น่าจะรอดนะครับ เราก็ไต่ต้นไม้ไปก็ได้นะ แล้วเราก็ ไปตรงที่เสาใกล้ที่สุดแล้วเราก็นั่นแหละครับ ไปลงตรงจุดนั้นดีกว่า แต่เห็นแสงแล้วเมื่อกี้ นู่น แสงอยู่ตรงนู้น แต่ทอดนี่ดีนะเนี่ย มันไกลมาก เห็นแบบได้ไกลมากว่า มีแสงไฟอยู่ตรงนั้นนะ อะไรเงี้ย เพื่อเป็นจุดบอกว่า บ้านเราอยู่ตรงนั้น หรือสิ่งที่เราสำรวจมาแล้ว โอ้โห น้องเขียว สวัสดีครับผม ผมไม่ได้เจอคุณนานเลยนะครับ ไม่ได้เจอบ้าอะไรล่ะ creeper เจอกันบ่อยมาก และอีกอย่างนึงนะ ถ้าฉันลงไปแกก็จะระเบิดใส่ฉันใช่ไหม ใช่ครับ คุณก็ถามอะไรไร้สาระว่าผมจะไม่ระเบิดใส่คุณ แหม ไปแล้ว ดื้อ ฉันไม่อยู่แล้ว โอ้โห มาดักข้างหน้าเลยไหม ว่ายน้ำไป เราต้องว่ายไปให้ถึงบ้านเราให้ได้นะครับ เอ้ยนะ ทำไมชีวิตมันลำบากลำบนอย่างนี้ โอเค มาถึงแล้ว เดินเอาแล้วเราก็พยายามเลี่ยงนะครับ ว่า จุดไหนที่มันอันตรายเราก็เลี่ยงๆได้ก็เลี่ยงๆนะครับ สวัสดี Enderman ต้องว่ายเยอะมากเลยนะน้ำเนี่ย โอ้พี่ตั้นสองตัวอย่านะ ฉันจะฆ่าแก โอ้โห นี่มันกลุ่มพี่ตั้นนี่หว่า ใช่ นี่มันดงของฉัน แกต้องตาย พี่ตั้นเป็นไอ้นี่หรือไง เป็นไรวะ เป็นซึงโกคูหรืออะไรอะแยกร่างได้เหรอ ซึงโกคูบ้าอะไรล่ะ นารุโตะหรือเปล่า เออ ใช่พี่ ใช่ เออ โทษที เขาอาจจะแยกเงาคันล่างหรือมั้งเนี่ย โอ้โห แยกเงาซะเยอะเลยเว้ย เอาแหละพอเรามาถึงจุดนี้ มันก็ไกลอยู่ดีแล้วก็น้องเขียวมาอีกแล้วนะครับ เฮ้ยน่าจะปักไฟไม่น่าทำอะไรมักง่ายเลยเรา เสาอยู่ไหนเนี่ย เสา หลักอยู่ไหน น่าจะหลงทางแล้วมั้งเนี่ยอย่างเงี้ย แต่ก็ไม่เป็นไรหรอกเรามีของน้อยครับ ไม่ซีเรียสเท่าไหร่ เอ้ยหรือฝั่งนั้นปะ ดูก่อนนั่นไงฝั่งนู้นเรามาผิดฝั่งนะครับ แสดงว่าอ้อมไกลมากเลยเนี่ย จะลงไปได้ไงวะเนี่ย เอาละ เจ็บก็ต้องเจ็บทนก็ต้องทน จงจำเอาไว้ ไม่ว่าเจ็บแค่ไหนโอ้โหแต่น้องเคียมันก็ยังตามมา <laughs> ที่ตรงจุดนี้ แหมน้องเขียวเอ้ยยังจะมีส่วนร่วมแต่ว่าน่ากลัวเกินไปนะ เอาละไป ถ้าเมื่อกี้ไม่ลงนะเรียบร้อย เจอเสาละ อย่างน้อยตรงนี้ปักท็อตเอาไว้เราก็ยังเห็นนะครับว่า เจอแล้วอะไรอย่างเงี้ย โชคดีที่คิดไว้ว่าเดี๋ยวปักท็อตไว้ดีกว่าอะไรเงี้ย แต่ว่าเช้าแล้วมันก็ง่ายแล้วเนี่ย มันจะไปยากตรงที่ว่าน้องเขียวมันจะไปเกิดแถวในป่าหรือเปล่าเนี่ยสิ ไต่ต้นไม้ขึ้นไปก่อนนะครับ เฮ้ยเดี๋ยว มันต้น jungle นี่ใช่ไหม หรือว่าไม่ใช่ ไม่ใช่ มุมมันคล้ายนะครับ มันก็เลยนึกว่าเป็นต้น jungle นะครับเช้าแล้ว เช้าสุดแสนอันดีงามนะครับที่ เราจะได้กลับบ้านได้อย่างสะดวกนะครับ เดินชิวๆแล้วอะตอนเนี้ย โอ้ไม่ชิวแล้วเว้ย ไม่ชิวแล้วเว้ย โอ้ยยิงยา โอ้โหยังจะยิงส่งอีกเว้ย ยา ขอร้องอุตส่าห์วิ่งมาถึงนี่แล้วถ้ามันกลับถึงมันก็ขอให้กลับถึงเถอะนะ จุดไหนอีกอะ ตรงไปอีกมั้งเนี่ย ใช่ ตอนนี้ก็เซฟเลือดหน่อยครับ นั้นรู้แล้ว part นี้ผมว่าผมจะตั้งชื่อว่า ทบทวนความทรงจำทางกลับบ้าน <laughs> เหมือนเรามาจริงๆครับ เหมือนเรามาทดสอบว่าผมจะจำทางกลับบ้านได้ไหม โดยที่เราทำเสาไว้แต่เราไม่ปักท็อตนะครับ ปักไว้แค่จุดไม่กี่จุดนะครับ เฮ้ย ถ้าช้าก็ดี ทางนี้ปะ ไม่ใช่นะครับ ขึ้นที่สูงก่อนไหม เพื่อหาเสาว่าเสาอยู่ตรงไหน นู่นนู่นนู่น เนี่ยถ้าเดินไปเสานี้ก็กลับบ้านแล้วครับ ได้กลับแล้ว ตัวเปล่าไม่มีอะไรครับ มีแต่แค่บล็อกดินกับสติ๊กแล้วก็ต้นไม้นะครับ แต่เราก็ได้ค้นพบนะว่าตรงนี้มีถ้ำอยู่ ใช่ ถ้ำนี้น่าจะใหญ่อยู่เหมือนกัน โอเค เรากลับมาถึงที่แถวบ้านเราแล้วครับ ตอนนี้ แล้วเราก็เข้าตรงป่าอีกแล้วตอนนี้ โอ้ ดึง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  อ้าว หวัดดี พี่ มาทำอะไรแถวเนี้ย อ๋อ ไอ้น้องพอดีพี่โดนชาวบ้านไล่ออกมา พี่เลยต้องเป็นคนพเนจรขายของไปเรื่อย แล้วพี่ขายอะไรอ่ะ ก็นะ พี่ก็ขายอะไรทุกอย่างอะนะ อะไรตามเนี้ยแหละน้อง โอ้โห พี่ ถ้าพี่ยังขายอย่างเงี้ยอยู่นะ ยังไงพี่ก็ ไม่ได้ตังค์อยู่ดี พี่ต้องหาของที่แบบว่าคนต้องการมากกว่านี้พี่ โอ้ขอบใจน้อง เดี๋ยวพี่เดินทางไปเรื่อยๆ เดี๋ยวพี่มีของขายเองอะนะพี่โชคดี น้องก็โชคดีเหมือนกัน เฮ้ย นะครับ ต่างคนต่างมาเจอกันนะฮะ ก็เขาก็นะครับ โดนไล่ออกจากหมู่บ้าน สงสัยเขาน่าจะไม่ได้ทำงานหรืออะไรอย่างนี้ ชาวบ้านเขาเลยไล่ออกมานะครับ เอ้ย โอเค กลับมาถึงแล้ว โห เห็นหลังคาบ้าน เห็นหลังคาบ้านรู้สึกดีใจเว้ย ใจชื้น บ้านจ๋า อยู่ข้างหน้าเอง เฮ้ย กลับมาถึงแล้ว กลับมาถึงแล้ว วิ่งเลย เหมือน ไปทดสอบว่า มันมีอะไร ผมก็คงจะไม่ไปฝั่งนั้นแล้วแหละ มันไม่มีอะไรเลย สู้ฝั่งนั้นไม่ได้ ฝั่งนั้นมันดูมีอะไรมากกว่านี้นะ โอเคนะฮะ เอ้ย เหนื่อยเหลือเกิน ทั้งชีวิตจริงทั้งในเกมเนี่ย อ๋อ กลับมาแล้วเหรอครับ อ๋อ ใช่ กลับมาแล้ว โอ้ย โทษ ไอ้หนู โอ้ย คุณทำอะไรผมอ่ะ ฉันไม่ได้ตั้งใจมือ ฉันเผลอลั่นไปตีนาย ต้องขอโทษด้วยนะ ผม ตกใจหมดเลย ขอโทษขอโทษเจ้าหมาน้อย ผมจะหายงอนต่อเมื่อคุณเอาแครอทมาให้ผมกิน และทำอย่างกับแครอทมันหาง่ายเหรอ มันไม่ได้หาง่ายนะ นายรู้ไหม มันหายากมากๆแครอทเนี่ย ก็นั่นแหละปรับได้แล้วคุณเอาแครอทมาให้ผม ผมจะหายงอนคุณ เฮ้ย แล้วแต่นายก็แล้วกัน แต่ฉันขอโทษนายก็แล้วกันที่เผลอตีนาย โอเค เจ้าย่า อยู่ไหนอะเจ้าย่า ผมอยู่นี่ครับผมอ๋อ ก็นะ เดี๋ยว part หน้าฉันจะขยายกรงให้นาย แล้วเดี๋ยวฉันจะมาสร้างบ้านฉัน มันไม่มีอะไรเลย ฉันไปที่นู่น ผมคิดไว้แล้วว่าคุณจะไปทำไม ญาติผมอยู่แถวฝั่งนู้นเขา เคยบอกผมไว้ว่าอย่าไปแถวนู้นเลยนะ มันไม่มีอะไร แล้วทำไมไม่บอกกันก่อนล่ะ ใครจะไปรู้ว่าคุณจะไปล่ะครับ งั้นฉันไปก่อนนะ ครับผม กลับมาแล้วเหรอครับเจ้านาย อย่าเรียกฉันว่าเจ้านายเลยนะ ฉันยังไม่อยากจะเลี้ยงนายแบบนั้นจริงๆจังๆนะ โหดร้าย เฮ้ย นะ ฉันไม่มีอารมณ์จะมาเถียงกับนายหรอกนะ เจ้าไผ่ เฮ้ย นะ กลับมาแล้วเหรอคะ ใช่ โอวี่ กลับมาแล้ว ทีงั้นเนี่ยพูดกับผู้หญิงดี จริงกับผมอ่ะ คุณก็พูดว่าผมอย่างเงี้ย แยกแยะ เจ้าไผ่ แยกแยะหน่อยว่า นายอายุเยอะกว่าโอวี่นะ โอวี่นี่สร้างที่หลังนายนะ ถ้าฉันจำไม่ผิด ยังไงคุณก็เห็นโอวี่ดีกว่าผมใช่ไหมล่ะ นะ นายอย่าทำเหมือน คนที่ฉันดูเลยนะ คุณจะบอกหาว่าผมเป็นเหมือนแจ้ใช่ไหม คุณแจ้น่ะ ฉันจะหมายความว่าอย่างนั้น แต่แจ้ยังดีกว่านายนะไผ่ แจ้ยังมีความนอบน้อมดีนิดนึงนะ นายนี่แทบจะไม่มีเลยนะ นายต้องดูสิว่าโอวี่เนี่ย คือ เขาเป็น คนที่อายุน้อยกว่านายนิดนึง ห่างกว่า2 ปีมั้งใช่ ไม่ใช่ห่างกว่า2 วันนะใช่ ห่างกว่า2 วันนะเองนะ ผมไม่เชื่อหรอก คุณน่ะชอบคุยกับผู้หญิงดี ผมรู้ เอาที่นายคิดไปไผ่ขี้เกียจเถียงกับนายแล้ว โอวี่ไม่ต้องมาสนใจนะ ก็ อยู่ไปนะ หนูไม่คิดอะไรมากหรอกค่ะ หนูเข้าใจเขาดีค่ะ นะ โอวี่ ก็ วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะ เดี๋ยวปิด part ก่อนไว้เพียงเท่านี้ ก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนมีเวลาเพียงเท่านี้ครับ ก็อย่าลืมตั้งใจเรียนและละเว้นจากสิ่งที่ไม่ดีทำสิ่งที่ดีและรู้ว่าอะไรไม่ดีอะไรดีทำสิ่งในที่ดีนะครับ พักผ่อนให้เพียงพอและกินของที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย นะครับ วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกัน part หน้า นะจ้ะโอวี่ค่ะ See you again บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ ว้าว